สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ ในวันนี้ส้มมาใน random card นะสำหรับทุกคนที่เจอคลิปนี้นะคะ นี่เป็นพลังงานเป็นสิ่งที่ คุณต้องรู้นะคะ แล้วก็มีใครบางคนนะที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ซึ่งในตอนนี้เขาอาจจะไม่สามารถที่จะ คุยกับคุณได้นะคะ ไม่สามารถที่จะ ติดต่อสื่อสารกับคุณได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ ห่างทางไกลนะคะ ไม่สามารถที่จะมาพบเจอกับคุณณเวลานี้ได้แต่ด้วยความที่ เขามีใจคิดถึงคุณนะคะ และแน่นอนว่าคุณก็คิดถึงเขานะ ไม่อย่างนั้นจะ ไม่มีพลังงานดึงดูดกันจนมาเกิดเป็นคลิปนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ส้มได้เปิดไพ่นะคะ ทั้งหมด2สำรับ2แถวนะคะ ซึ่งไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ King of Wands นะ ไพ่ใบที่2 Eight of Pentacles นะคะ ไพ่ใบที่3 Justice นะคะ ไพ่ใบที่4 King of Swords นะคะ ไพ่ใบที่5 Four of Cups นะคะ ไพ่แถวล่าง Photograph นะคะ Soulmate นะ Addiction Passion แล้วก็ Mirror นะคะ ในตอนแรกที่เปิดได้ไพ่แถวบนนะคะ ไพ่ใบที่4 Four of Cups นะคะ มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ ซึ่งในขณะนี้คุณอาจจะงอนเขาอาจจะเสียใจนะคะ แล้วเขาก็ ไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ แต่ถามว่าตอนแรกรู้สึกไหมว่าเขาแอบส่องแอบมองนะคะ ไพ่แถวที่1นะคะ ตอบได้ 50% นะคะ แล้วพอส้มเปิดไพ่แถวที่2ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่10นะ เป็นไพ่ Mirror นะคะ แสดงว่ามีการแอบส่องแอบมองชัดเจนนะคะ ตอนที่เปิดออกมาได้ไพ่ใบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะตกใจเลยนะคะ เพราะว่า ไพ่แถวที่1นะคะ ยังตอบไม่ชัดพอนะคะ พอไพ่แถวที่2ออกมา ก็ค่อนข้างชัดเลยนะคะ ว่าเขาคนนี้ส่องคุณ ถ้าคุณมีคนในใจแล้วคุณ หาคำตอบไม่ได้นะคะ รู้สึกแบบ เอ๊ะ เขาส่องคุณไหมนะคะ เขา มีการแอบส่องแอบมองคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบที่1เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างดูดี มาดดีนะคะ หุ่นดี แล้วก็ บางคนแต่งตัวดีด้วยนะคะ แล้วเป็นคนที่ สายเปย์นะ ต้องขอบอกนะ บางทีเขาอาจจะดูเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะ กรุ้มกริ่มนะคะ ตามภาษาคนที่แบบ ดูดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์นะ ไพ่ใบที่2ออกมาบอกว่าเขาคนนี้เป็นสายเปย์ด้วยนะคะ ดูจาก ฐานะทางการเงิน แล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาทั้ง2ใบนะคะ ไพ่ใบที่3 Justice เขาคนนี้และคุณนะคะ เป็นคนที่ เคยรู้จักกันนะคะ เคยพูดคุยกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ บางคนยังไม่ได้คบกันนะคะ แต่ว่า มีการห่างหายแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ ซึ่งการห่างหายแยกย้ายนี้นะคะ แล้วแต่เคสแล้วแต่คู่นะคะว่าแต่ละคนห่างหายกันไปแบบไหนนะคะ แต่จะมีเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งนี่แหละที่ทำให้คุณ และคนคนนี้แยกย้ายกันไปนะคะ ซึ่งในตอนแรกก็อาจจะให้คุยกัน อาจจะได้รู้จักกัน มีการแอบแอบชอบกันนะคะ แต่ว่า ไม่ได้บอกกันนะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่สำหรับคุณและเขานะคะ จักรวาลก็เลยเหวี่ยงคุณและเขา ออกจากกันไปก่อนนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเป็น คู่ soulmate แบบ twin flame นะคะ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็จะต้องไปเติบโตนะคะ ไปเรียนรู้ชีวิตกันก่อนที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งเป็น คู่ที่ต้องผ่านบททดสอบความรักและอุปสรรคค่อนข้างที่จะหนักนะคะ จะไม่เหมือนคู่อื่นๆนะคะ อย่างเช่นว่า บางคู่นะ มาเจอกันแล้วก็ได้คบกันนะคะ ได้แต่งงานนะคะ บางคู่ก็มาเจอกันคบกันแต่เลิกกันไปนะคะ แต่คู่แบบ twin flame ก็คือ คู่ที่จะมาเจอกันนะคะ แล้วมีการแยกย้ายกันไปนะคะ จักรวาลเหวี่ยงมาเจอ จักรวาลเหวี่ยงออกไปแล้ว จักรวาลก็จะเหวี่ยงคุณและเขากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ แต่ในการกลับมาเจอกันอีกครั้งนี้ คุณและเขานะคะ จะสามารถต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อที่จะกลับมาเจอกันได้หรือเปล่านะ นี่จักรวาลทดสอบเลยนะคะ ซึ่งในหลายๆคู่ก็กลับมาเจอกัน และในหลายๆคู่ก็อาจจะไม่กลับมาเจอกันนะคะ ต้องขอบอกตรงๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากคู่ twin flame มีการ กลับมาเจอกันจนได้นะคะ ทุกคนนะ และมีการ reunion นะคะ ก็จะเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าปังมาก รักกันมาก เข้าใจกันมาก และมีความลึกซึ้งผูกพัน ค่อนข้างมากเลยนะคะ แม้แต่การพูดคุยการสัมผัสนะคะ ก็จะ ไม่เหมือนกับคู่แบบอื่นๆนะคะ จะมีความลึกซึ้งมากกว่าปกติเรียกว่าแบบ รักมาก รู้สึกมากนะทุกคน โอเคนะคะ ซึ่งในคนคนนี้กับคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคู่แบบ twin flame เพราะว่า อุปสรรคในความรักค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนอยู่ไกลกันนะคะ บางคนไม่เข้าใจกันนะคะ บางคนมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางนะคะ บางคนก็ มีปัญหาเข้ามาที่เกิดความ ทำให้ไม่เข้าใจกัน ทำให้งอนกันนะคะ แล้วก็ แยกย้ายกันไปนะคะ ซึ่งในตอนนี้คนคนนี้นะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังคิดว่า เขาจะทำอย่างไรดีนะคะ ที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะการตื่นรู้ของคุณก็จะมีผลกระทบ กับเขานะคะ มีเอฟเฟกต์ถึงกันนะคะ ถ้าหากว่าคุณตื่นรู้เขาก็จะตื่นรู้เช่นกันนะ พลังงานก็จะเชื่อมถึงกันนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เขา เกิดมามีความสนใจในตัวคุณและ เอ๊ะจำคุณได้หรือเอ๊ะเคยคุยกับคนนี้นี่หรือเขาอาจจะอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์คุณในวันที่พร้อมแล้วนั่นเองนะคะซึ่งในตอนนี้เขาหาทางอยู่นะคะว่าเขาจะทำอย่างไรดีที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะซึ่งบางคนนะคุณก็ไม่ยอมที่จะพูดคุยกับเขาแล้วนะคะมีการงอนนะคะเห็นแม่สาวใน ไพ่ไหมคะก็มีการงอนมีการไม่คุยมีความเศร้าเสียใจนะคะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะคะและแม่สาวคนนี้ก็กำลังงอนเขาอยู่ที่แอบส่องแอบมองอยู่นะคะเป็นไปได้ถ้าเขาไม่มาเจอกับคุณนะคะ อย่างเช่นว่า ไม่ได้มาเจอตัวเป็นๆนะคะหรือว่าไม่ได้พบเจอกันในชีวิตนะเขาก็จะ แอบส่องแอบมองคุณทางโซเชียลนะคะบางคนก็เจอกันในชีวิตจริงแล้วและแอบส่องแอบมองทางโซเชียลด้วยนะคะ แต่แน่นอนว่าพลังงานมีการส่อง 100% นะคะต้องขอ confirm ว่าอย่างนี้เลยเพราะว่า ไพ่ทั้งสองแถวนะคะขึ้นมาเป็นคำตอบเดียวกันนะคะซึ่งตอนที่เปิดได้ ไพ่แบบนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะตกใจเช่นกันนะคะเขาดูรูปของคุณนะคะ photograph นะเขาก็ แอบเก็บรูปแอบ save รูปของคุณไว้นะคะหรือคุณกับเขานะคะมีความรู้สึกพิเศษที่เหมือนกับมีความทรงจำร่วมกันต่อให้ ในภพชาตินี้คุณและเขายังไม่เคย commitment กันนะแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้กับคุณมีความทรงจำอะไรบางอย่างร่วมกันและ บางคนมาถึงแล้วไม่ได้มาเริ่มต้นแบบจีบกันนะคะไม่ได้มาเริ่มต้นแบบชอบกันแต่เริ่มต้นด้วยการงอนกันก็มีนะคะซึ่งเป็น เอฟเฟกต์จาก ความทรงจำใน อดีตชาติเก่าก่อน เนิ่นนานมาแล้วนะคะที่คุณและเขามีต่อกันนั่นเองนะ soulmate นะคะขึ้นมาบอกชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคะเขา addiction นะคะ มีการเสพติดคุณนะคะชอบที่จะแอบส่องแอบมองแล้วก็บางทีคิดถึงคุณโดยที่แบบในหัวสมองก็ ไม่อยากจะคิดเรื่องอื่นๆนะคะคิดถึงแต่คุณนะแล้วก็เมื่อไหร่นะคะที่จะได้คุยกับคุณสักทีนะคะทำไม เขารู้สึกว่า ไปทางไหนเขาก็รู้สึกแบบไม่โอเครู้สึกไม่ดีนะคะไม่มีใครที่ทำให้เขาแบบ รู้สึกมั่นคงรู้สึกดีได้เท่าคุณนะคะบางครั้งนะคะเขาพยายามที่จะไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นแต่ว่า ไปไม่ได้นะคะไปไม่รอดและรู้สึกแบบ ต้องกลับมาทุกๆครั้งนะคะซึ่งในตอนแรกเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกพวกนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เจอ คนที่ใช่แบบคุณนะคะ ซึ่งในตอนแรกที่เจอกัน คุณอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา และเขาก็อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณนะ แต่ในช่วงเวลาที่ใช่นะคะ คุณและเขานะคะ จะเป็นคนที่ใช่สำหรับกัน ทั้งใช่ในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ใช่ในเรื่องของนิสัยใจคอ และใช่ในเรื่องของวันเวลานะคะ ที่สามารถจะคบกันได้นะคะ passion เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์คุณนะคะ รู้สึกว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึง เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ เอาคุณออกจาก หัวใจไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ หลงเสน่ห์คุณนะคะ มี passion นะ แล้วบางครั้งนะคะ พยายามที่จะตัดใจนะ ไม่แอบส่องแอบมอง เพราะรู้สึกว่าอุปสรรคช่างเยอะเหลือเกินนะคะ แล้วเขาเองก็ ไม่อยากที่จะรั้ง ไม่อยากที่จะผูกมัด คุณไว้นะคะ เพราะเขาอาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่พร้อม หรือเขารู้สึกว่าถ้าคบแล้วความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณเจ็บปวดหรือเปล่า จะทำให้คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า อย่างเช่นว่า ถ้าเขาอยู่ไกลนะคะ จะทำให้คุณคิดถึงเขาไหมนะคะ เขาจะคิดถึงคุณมากไหมนะ เขาเหมือนคนที่ พยายามห้ามใจนะคะ พยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะคะ น่าเอ็นดูมากนะทุกคน แต่ในขณะเดียวกันที่เขาพยายามตัดใจจากคุณนะคะ มิเรอร์นะ เขาไม่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มากดไลค์นะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ามาเป็นเพื่อนในโซเชียลนะคะ บางคนก็อาจจะบล็อกกันด้วยนะคะ แต่เขามีวิธีการส่องของเขานะคะ แล้วเขากำลังหาทางว่า เขาจะทำยังไงให้ได้พูดคุยกับคุณนะคะ แล้วคุณจะยอมพูดคุยกับเขาไหม คือเขาก็กลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาเงียบนิ่งแล้วเขาหยิ่งอยู่ในมุมของเขา คือเขาไม่สนใจคุณนะ แต่เขาคิดอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาคุยกับคุณนะคะ คุณจะคุยกับเขา คุณจะตอบรับเขา หรือคุณจะเฉยหรือเปล่า เขากลัวว่าคุณจะเงียบใส่เขานะ การที่เขายังไม่ได้เข้ามาหาคุณนะคะ แต่ในตอนนี้เขามีการเริ่มคิดแล้วนะคะว่า เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไร เพราะเห็นในไพ่ไหมคะ ไพ่จะหยุดอยู่ที่การแอบส่องแอบมองนะคะ ซึ่งเขารู้สึกตัวแล้วว่าถ้า หากว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่แบบนี้นะคะ อย่างไรก็ ไม่มีทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า มันมีแต่ความเงียบและการแอบเท่านั้นนะคะ แอบรักแอบรู้สึกดีนะคะ ซึ่ง ในตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นไปได้นะ เขาอยากที่จะขอโทษคุณด้วยนะคะ ในบางคนเขาอาจจะทำ เรื่องที่ผิดต่อคุณ หรือเขาอาจจะ ละเลยคุณนะคะ เขาอาจจะไปสนใจคนอื่น หรือ ในตอนนั้นเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง พอเขาผ่านช่วงเวลาที่ ไม่ประสบความสำเร็จในความรักเหล่านั้นนะคะ เขาก็ รู้สึกว่าแบบ เพิ่งมารู้ตัวนะคะ ว่าใครคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาและเขาควรที่จะให้ความสัมพันธ์ กับใครนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนคนที่แบบว่าทำผิดพลาดไปแล้วและอยากจะแก้ตัวนะคะ แล้วกลัวว่าคุณจะ ไม่ให้โอกาสด้วยนะคะ มีความน่าเอ็นดูนะ แต่ว่าตัวเขาเองก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้งนะคะ อย่างน้อยนะ ได้พูดคุยกันก็ยังดีนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าแอบส่องแอบมองคุณไปแล้วเขาก็ คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงโหยหามากขึ้นทุกวันและรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ธรรมดาและไม่เหมือนความรักในทุกครั้งที่เขาได้ ผ่านมาไม่เหมือนคนอื่นๆนะคะ เพราะว่า มันจะมีความลึกซึ้งนะคะ ในใจเขาในความรู้สึกเขา เขาจะรู้สึกว่าคุณคือบ้านของเขานะคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือที่พักพิงของเขา คุณคือคนเดียวที่เขาจะทำตัวน่ารักและไม่น่ารักได้โดยที่แบบ คุณก็ยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นความรู้สึก ที่ เนิ่นนานมาแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกที่ฝังลึกอยู่ในใจนะคะ เพราะว่าคุณและเขามีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานและ ในปัจจุบันนี้นะคะ คุณก็ยังแสดงให้เขาเห็นถึงความดีนะคะ ที่คุณทำต่อเขานะ เขาถึง รักคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้กับ perfect timing นะคะ ซึ่งเขาคนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ หาทางเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณโกรธเขางอนเขา เขาก็ จะมาขอโทษนะคะ ซึ่งในตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองแล้วก็แอบเซฟรูปคุณไว้จนโทรศัพท์แทบจะระเบิดอยู่แล้วนะคะ ก็ใครนะที่ยังมีคนที่นึกถึงอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นคนคนนั้นได้ เพราะว่าอย่างที่ส้มบอกว่ามีพลังงานที่ดึงดูดกัน ถึงทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะในการเปิดไพ่ส้มจะเปิดจริงๆเรียวๆนะคะ เปิดออกมาแบบไม่เลือกนะคะทุกคน โอเคนะคะ ในวันนี้นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณและส้มก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ลงเอยกับคนที่รักที่ชอบและเขาก็รักคุณเช่นกันนะ